ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็ ผมจะมาอธิบายการใส่ค่าใน Excel เบื้องต้นนะครับ ตอนที่ผมไลฟ์สดนี่คือ stream จะมีคนมาถามมาตลอดนะครับว่าการใส่ค่า Excel ทำยังไง วันนี้ผมจะมาอธิบาย คร่าวๆให้ฟังนะครับผม ผมจะวันนี้ไม่รวมเรื่องลูกเอียงนะครับผมเราผมไม่พูดถึงเรื่องลูกเอียงนะผมพูดค่า ทั้งหมด ของ อืม Excel นะครับผม ไม่ใช่ทั้งหมดสิ แค่เบื้องต้นอ่ะที่มันจำเป็นเราต้องใส่ครับผม เราจะมาฝึกกันในหลุมโฮนะครับผม เอ่อ Excel เนี่ยสามารถเอ่อโหลด ในกลุ่มได้เลยนะ กลุ่มปังย่าแต่ผมจะแนบลิงก์ไว้ให้ด้วยนะครับ แล้วอันนี้ผมไปโหลดของคุณ ยู เค มานะครับผม ก็จะมีระยะไม้ สองหกหกบวกหก สองเจ็ดหกบวกหก แล้วก็สองแปดศูนย์บวกหกนะครับผม บวกหกคืออะไร บางคนสงสัย เออบวกหกคือ เราจะต้องใส่การ์ด โลโลนะครับผม เอส อาร์ นะ มันจะเวลาเรายกเกรดขึ้นอ่ะ มันจะบวกไปหกอีกหกหลานะครับผม อ่า ก็วันนี้เราก็ มาลองหลุม บูรกูลแล้วกันนะครับผม หลุมหกแล้วกัน ไป <coughs> อ่า ลมสามนะครับ แล้วปกติเนี่ยผมเล่นเป็น พี บี เล็กนะครับผม อะไรผมอธิบายเลยดีกว่า พี บี เล็กคืออะไร พี บี เล็กก็คือเอานี้ออก ติ๊กตรงนี้ขนาด power bar กดติ๊กออกนะครับปึ๊บ มันจะเป็น พี บี เล็กอย่างนี้ แล้วผมใช้ขนาดจอ หนึ่งพันหกร้อยคูณเก้าร้อย เห็นไหมเอ่ย ที่ผมใช้นะ ที่ผมใช้ส่วนตัวนะครับ แล้วผมจะจะสอน ไม่ใช่สอนสิ จะอธิบายว่า ค่าของ เอ่อขนาดแต่ละจอมันมันต้องใส่คนละอย่างนะครับผม สมมุติว่าเราใช้ อาร์ พี บี ใหญ่ ถ้าเกิด พี บี ใหญ่ พี บี ใหญ่ โอเค อันเนี้ย พี บี คืออะไร พี บี คือ สมมติเราได้ค่ามาทั้งหมดแล้วใช่ไหมอ่า สมมติว่าได้สิบ สิบจุดหนึ่งหก พี บี ก็ หนึ่ง พี บี สอง พี บี สาม พี บี สี่ พี บี ห้า พี บี แล้วก็ออกไป สิบจุดหนึ่งหก พี บี อันนี้ผมอธิบายเกี่ยวกับ พี บี ใหญ่นะครับผม อันนี้ไม่มีปัญหานะครับผม เอ่อ ถ้าเกิดเป็นค่า เอ ไอ เอ็ม คืออะไร M คือ สิบจุดหนึ่งหก เอาไปหารสี่ ค่า พี บี เอาไปหารสี่ หมายความว่าอะไรฮะ คือ พี บี ไปหารสี่ คืออะไร คือสมมติว่า เราก็ทูมอย่างนี้ใช่ไหม เราออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ใช่ไหมครับผม หารสี่ก็คือกดชิป ชิปศูนย์ นี่ อันนี้คือ หนึ่ง ช่องตรงเนี้ย เท่ากับ สี่ พี บี ตรงนี้ สี่ พี บี ตรงนี้ เท่ากับ งงไหมเอ่ย <laughs> อันหนึ่งตรงนี้ Smart View นะครับผม ไอ เอ เอ็ม นะครับผม หนึ่งตรงนี้เท่ากับ สี่ พี บี แล้วตรงนี้ได้เท่าไหร่ สองจุดสองจุดห้าสี่ สองจุดห้าสี่ ก็ประมาณนี้ ถูกไหม ประมาณนี้ ห้าสี่ เท่านี้คือ ระยะตรงนี้เท่ากับ สิบจุดหนึ่งหก พี บี งงไหมเอ่ย อ่ะสมมติผมลองลองออกนะ ประมาณนี้ อ่ะเราเราอย่างเงี้ย คือเนี่ยเท่ากับหนึ่ง หนึ่ง เอ้ย สิบจุดหนึ่งหก พี บี นะครับผม ถ้าเกิดเราซูมเข้าไปเนี่ย เท่ากับ สิบจุดหนึ่งหก พี บี งงไหมเอ่ย อ่ะ ถ้างงก็สอบถามได้นะครับผม โอเค อันนี้ผมข้ามไปเลยแล้วกัน เกี่ยวกับ พี บี นะครับผม เอ่อ จะมีเรื่องอะไรที่จะพูดอีกนะ อ่า พี บี กับ เอ ไอ เอ็ม นี่คือเรา พูดไปแล้วนะ แล้วใน Excel อ่ะ มันจะให้เรา เอ่อ ใส่ค่า ค่าไม้เราก่อน สมมติเราโหลด อ่า เราโหลดไอของคุณ ยู เค มานะครับผม มันจะมีค่าไม้เนี่ย สองหกหก สองเจ็ดหก แล้วก็ สองแปดศูนย์ บางตัวผมก็เล่น สองแปดศูนย์เนี่ย สองแปดศูนย์ เราก็ใส่ สองแปดศูนย์ สองหกหก ก็ใส่ สองหกหก สองเจ็ดหก ก็ใส่ สองเจ็ดหก ค่ามันก็จะเปลี่ยนไปตามที่เราใส่ตรงนี้นะครับ แล้ว ที่ผมจะพูดก็คือ สอง เอ่อ ก่อน แปดร้อย คูณ หกร้อย หนึ่งสองแปดศูนย์ คูณ กะ เจ็ดต่อ เจ็ดสองศูนย์ อ่ะ แล้วก็ หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ คูณ เอ่อ เก้าร้อย อ่ะ ไอ้ค่าตรงเนี้ย คือขนาดหน้าจอของเรานะ นี่ ขนาดหน้าจอของเรา ถ้าเกิดเรา อันนี้ทั้งหมดนี่คือ พี บี พี บี เล็กนะครับผม อันนี้จะไปคูณ หนึ่งจุดสองห้า อันนี้จะไปคูณ หนึ่งจุดห้า อันนี้ไปคูณ หนึ่งจุดแปดเจ็ดห้า อย่าเพิ่งงงนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวไปเรื่อยๆนะ เอ่อ สมมติเรากด พี บี เล็ก ปุ๊บ อันนี้เป็นจอ อ่า สมมติเราใช้จอ หนึ่งสองแปดศูนย์ คูณ เจ็ดสองศูนย์ มันจะเล็กมาหน่อยหนึ่ง ไอ้ หนึ่ง พี บี ตรงเนี้ย เห็นไหม พี บี ตรงนี้ไหม เห็น พี บี ตรงนี้ไหม เราไปใส่ค่า เราเมื่อกี้เราเล่นอะไร หนึ่งสองแปดศูนย์จุดเจ็ดสองศูนย์ ใช่ไหม เราก็ไปใส่ หนึ่งจุดห้า โอเคไหมเอ่ย ไอ้ถ้าเราใส่ หนึ่งจุดห้า แล้วอะ ไอ้ตรงเนี้ยมันจะกลายเป็น เอ่อ เขาจะปรับให้ทันทีเลย เป็น เมื่อกี้เห็นไหม เมื่อกี้เราเป็น สิบ ใช่ไหม สิบจุดหนึ่ง หนึ่งหก ใช่ไหม แต่เราถ้าเราใส่ หนึ่งจุด เราจะหนึ่งอะ เห็นไหม มันจะปรับให้ทันทีเลย แล้วแต่เราจะเล่นขนาดหน้าจอแบบไหนนะครับผม แต่ส่วนตัวของผมอะเล่นหน้าจอ หนึ่งหก เอ่อ หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ คูณ เก้าร้อย นะ กดไป อันเนี้ยต้องใส่ค่า หนึ่งจุดแปดเจ็ดห้า นะครับ ก็คือเนี่ย หนึ่ง พี บี สอง พี บี สาม พี บี ใส่ได้เลยตาม ตามที่ Excel บอกก็คือเนี่ย สิบเก้าจุดศูนย์สี่ ก็สามารถใส่ได้เลยเนี่ย ก็นับไป สิบเก้าจุดศูนย์สี่ ก็ใส่ค่าไป ก็นับ หนึ่ง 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 สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า งงไหมเอ่ย ถ้างงก็ ถามได้นะครับผม เดี๋ยว พิมพ์ไว้ข้างล่างเลยนะครับผม อ่า ผ่านไปแล้ว อันนี้เราเข้าใจเรื่อง พี บี กับ M นะครับผม M นี่คือ เอ ไอ เอ็ม นั่นแหละ อ่า ผมจะเรียกว่า Smart View แล้วกัน อ่า Smart View Shift ศูนย์ Shift เอ่อ Shift บวกศูนย์นะครับ มันจะได้ค่า Smart View ยังไงเอ่ย นี่ Shift บวก Shift กดศูนย์เนี่ย Shift ศูนย์ อ่า มันจะได้ค่านี้ เวลาเราออกไลน์ก็ออก สี่จุดเจ็ด ไปก็ สี่จุดเจ็ด ก็ว่าไปเนี่ย ตรงนี้ สี่จุดเจ็ด ประมาณนี้ แล้วก็ออกไป โอเคไหมเอ่ย อ่า อันนี้ผ่านไป เอ่อ มีอะไรอีก อ่า เราจะมาพูดถึงเรื่องการใส่ค่าแล้วนะ คือทุกหลุมอะสมมติมันขึ้น สองสองหก ใช่ไหม ตรงเนี้ย สองสองหก คือมันไม่ใช่ระยะที่แท้จริงของเขานะครับผม ระยะที่แท้จริงของมันคืออะไรอ่ะสมมติเราจะมี มันจะมี บอกอยู่นะ เนี่ย หลุมหก ระยะที่แท้จริงของเขาคืออะไร สองสองหกจุดหนึ่งแปด เห็นไหมเอ่ย นี่ เราก็ใส่ไป สองสองหกจุดหนึ่งแปด อันนี้คือระยะหลุมนะครับ อันนี้คือความสูงความต่ำของหลุม ก็ให้ไปสองจุด อ่า ลบสองจุดห้า นี่นะครับ ระยะ แล้ว ตรงไหนอีก ลม ลมอะไร ลมสาม องศาลม คืออันนี้แล้วแต่คนเลยนะครับผม อันนี้ผมจะไม่บอก จะไม่สอนนะครับ เกี่ยวกับการหาองศาลมนะ แต่ผมจะหาให้ดูเลยคร่าวๆนะครับผม ไม่ได้หาให้ดูคร่าวๆ คือผมจะมีโปรแกรมของผมในการหาลมนะ คือผมหามาได้เนี่ย อันนี้คือ สิบเจ็ด สิบเจ็ดจุดสามห้า นะ แล้วก็พื้น พื้นคืออะไร นี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม ก่อนที่เราจะตีทุกครั้งเราต้องดูก่อนนะครับว่า พื้นอ่ะมันเท่าไหร่ ถ้าเกิดฝนตกเนี่ย มันจะเป็น เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดตกอยู่ใน loft ตรงนี้ loft เนี่ย จะเป็น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมว่าทุกคนคงรู้แล้ว อืม ผมข้ามเลยแล้วกัน เราจะมาตีอะไร ตรงนี้คืออะไรเนี่ย ฝั่งนี้คือลมส่งนะ ฝั่งนี้คือลมส่งทั้งหมด อันนี้คือลมต้านทั้งหมด ส่งทั้งหมด ต้านทั้งหมด แล้วนี่ลมอะไร ลมต้าน ผมเราจะดังนะครับผม เราก็มาดูตรงนี้ค่า หกจุดสี่เก้า พี บี หกจุดสี่เก้า พี บี ใช่ไหม อันเนี้ย พี บี เรามีแค่ห้าใช่ไหม เราก็ใช้ชิปศูนย์ก็ได้ Smart View หนึ่งจุดหกสอง เราให้ไป ชิปศูนย์ หนึ่งจุดหกสอง เท่าไหร่ ตรงนี้ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ อ่า เราให้ตรงนี้นะ อ่า ประมาณนี้นะครับ อาจจะไม่ค่อยเป๊ะเท่าไหร่นะ ป่ะ คือแล้วอันนี้คืออะไร spin spin สิบเอ็ด นะครับผม คือการกด spin อ่ะ ผมจะไม่สอนตรงนี้นะ คือเพื่อนๆก็ไปหาดูเอาเองนะครับผม มันจะมีหลายแบบมากเลย แต่ผมจะใช้โปรแกรมของผมนะ spin นะครับ spin สิบเอ็ด นะครับ ก็จะอยู่ประมาณตรงนี้แหละ spin สิบเอ็ด นี่ จะอยู่ใต้เส้นมานิดนึง นิดนึงนะครับ spin เก้าอยู่ตรงไหน เราต้องหา spin เก้าก่อน spin เก้าอยู่ไหน อยู่ตรงนี้ คือ spin เก้าเนี่ยจะอยู่ตรงขีดเป๊ะเลย แล้วก็ถ้าเกิด spin สิบเอ็ด เราก็หาดูประมาณนี้ อะไรประมาณนั้นนะครับผม จะไม่สอนนะ คือให้เพื่อนๆไปหาเองนะครับ เออเราก็ตีเท่าไหร่เอ่ย นี่ ระยะมันอยู่ สองห้าเก้าจุดเก้า เราก็ตี สองห้าเก้าจุดเก้า นะครับผม spin หลังนะ สองห้าเก้าจุดเก้า แล้วผมชอบจะซูมแล้วก็ตีนะ ถ้าผมจะตีไม่ค่อยติด ถ้าไม่ซูม อ่ะ นี่ก็ลงไปละ โอเค หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจนะครับผม เดี๋ยวลองอีก เออ ลองหลุมธรรมดาแล้วกัน อืม จะลองหลุมไหนดี ที่วางแล้วมันไม่เอียงอ่ะ เออ ผมยังไม่อยากคิด เออ สอนถึงเรื่องลูกเอียงนะ เออ เอาหลุม ที่ผมมั่นใจแล้วว่าผมวางแล้วจะไม่ หลุมแปดแล้วกัน หลุมสี่นะครับ เดี๋ยวลองวางไปก่อน คือเราต้องจำละ เอ่อ จำทุกครั้งนะ จำระยะที่เราวางไปนะ สมมติผมวางตรงนี้ วางตรงนี้นะ ผมจะจดระยะไว้เสมอนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ สองสี่หนึ่งจุดหกสาม เห็นไหมเอ่ย นี่ คือระยะที่แท้จริงนะ เห็นไหมตรง ตรงหน้าหลุมอะมันเขียน สองสี่สอง แต่มันไม่ใช่ สองสี่สอง นะครับ มันเป็น สองสี่หนึ่งจุดหกสาม แล้วก็เอาค่าไปใส่ที่ Excel สองสี่หนึ่งจุดหกสาม ตรงนี้ลูกจะตรงนะครับผม แล้วก็หลุมสูงต่ำเท่าไหร่ หก เอ่อ สองจุดเก้าสี่ นะ สองจุดเก้าสี่ ลม สี่ กี่องศา อืม สามสิบแปดจุดยี่สิบห้า นะ สามสิบแปดจุดยี่สิบห้า แล้วก็พื้น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมเอ่ย เห็นพื้นตรงนี้ไหม มันจะขึ้นมาตลอดนะครับผม ว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะ อ่า ตอนนี้เราก็มาดูกัน เราจะมาดังนะครับผม ดัง นี่ลมตรงเห็นไหม มันจะให้ ยี่สิบเอ็ดจุดสามสอง หรือ ห้าจุดสามสาม Smart View แล้วแต่เราจะใส่ค่าไหนนะครับผม อันนี้ผมจะยกเกรดขึ้น อยากยกไปงั้นแหละครับ แล้วจะเราจะมาปริ้นกดสปรินสามสิบ นี่ มันอยู่ตรงนี้ มันมีนะครับนี่ หนึ่งเกรด สองเกรด เห็นไหมเอ่ย คือท่ามันเยอะไปหมดเลยครับผม แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะ เอ่อ ให้ สิบเก้าจุดห้าสาม นะ แต่เราจะออกเป็น เป็น Smart View นะครับผม สี่จุดแปดแปด อืม สี่จุดแปดแปด อยู่ตรงไหน นี่ สี่จุดแปดแปด ก็ประมาณนี้นะครับ ไอ้ ไอ้ตรงกลางตรงเนี้ยคือ ห้า นะ แต่ผมจะให้ประมาณนี้นะ ประมาณนี้เลย สุดเลย ออกทุกอย่างเรียบร้อยทุกอย่างแล้ว กด สามสิบ อ่า เป็น สามสิบ ออกทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็อยู่ที่เราแล้วครับผม ว่าเราจะตีติดหรือเปล่า มา มันให้ตีเท่าไหร่ สองเจ็ดศูนย์จุดหนึ่ง นะครับผม สองเจ็ดศูนย์ จุดหนึ่ง อ่า จะตีไปเลยนะ อ่า มันจะชอบให้กดนะครับ เอาติ๊กออกนะตรงนี้ อ่า ตีไปแล้ว อ่า ลงนะครับ ชุบ อืม โอเค แล้วต่อไปก็คือการชิปนะครับผม ชิปอะไร ชิปหาย <laughs> ไม่ใช่ เอ่อ หลุมไหนดี หลุมไหนดีเอ่ย หลุมนี้ก็ได้ ตีไปก่อน เราจะชิปนะครับ อืม แหก เอ่อ ชิปตรงไหนดี ตรงนี้ ช่วงช่วงนี้ก็ได้ เอาตรงใกล้ๆหลุมเลยตรงนี้ เราจดระยะด้วยนะ นี่ขึ้นมา สิบสองจุดเก้าสี่ เห็นไหมอ่า สิบสองจุดเก้าสี่ แล้วก็ใส่ ศูนย์จุดสองสาม ระยะสูง เอ่อ ความสูงความต่ำ <laughs> ความสูงความต่ำของหลุมนะครับ แล้วก็ใส่ลมสี่องศาเท่าไหร่ องศาประมาณ สิบ ห้าสิบเอ็ดจุดแปดสี่ นะครับ แล้วก็ เอ่อ พื้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหมเอ่ย อันนี้คือค่าในการชิปไม้ หก ไอ นะครับผม ไม้ หก ไอ นะ หนึ่งสี่ศูนย์ นะครับผม ค่าไม้ หก ไอ อันนี้คือลมส่งนะ ลมส่งเราก็จะให้ สองจุดหนึ่งสาม นะครับผม สองจุดหนึ่งสาม ก็ประมาณนี้นะ อ่ะ ประมาณนี้ ทุกครั้งเลยนะครับผม เออสำหรับผมนะครับผม ลูกเอียน ลูกเอียน ลูกเอียงไม่มีผลในการชิปนะครับผม อาจจะมีผลในระยะไกลๆแต่ คือเวลาเราชิปเราคือคือเราชิปใกล้ๆหลุมไหมล่ะ ก็ไม่เกินสี่สิบ ยี่สิบหลาอะไรเงี้ยเราก็ชิปโอเค สบายไม่ต้องคิดลูกเอียงนะครับ แต่ผมสำหรับผมไม่แน่ใจนะว่าจำเป็นต้องคิดลูกเอียงหรือเปล่า แต่แต่ผมที่ผมเล่นนะผมไม่คิด ฝั่งนี้คือลมส่ง ฝั่งนี้คือลมต้าน สี่สิบสี่จุดแปด ไม่ต้องกดสปินนะครับผม สิบสี่จุดแปด อ่า อืม ดีไปเลย ปึ๊บ อ่า เราก็ลงไปแล้ว โอเคไหมเอ่ย ก็หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจ <laughs> นะครับ การใส่ค่า Excel เบื้องต้นนะ ที่ผมได้นำเสนอไปนะ ก็ถ้ามีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับ ขอบพระคุณครับ